สวัสดีครับผมตัวนี้เป็น อ่าหัวฉีด สี่ เจ เจ สาม นะครับ สี่ เจ เจ สาม นะครับ ต้นใหม่ๆกริบๆเลยนะครับ ต้นใหม่ๆกริบๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ปลายซิ่งของ ดี ซี อาร์ Racing นะครับ Nozzle Racing นะครับ เราก็เราทำการถอด เรียบร้อย เดี๋ยวทำการ ประกอบแล้วก็เทสตวงดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ของเราก็จะมีบริการซ่อมปั๊มปั๊มหัวฉีด นะครับ แล้วก็มีนี่หัวฉีด ตัวนี้ก็จะเป็น Ford สองจุดสอง สามจุดสอง นะครับ นะครับ ข้างหลังก็เสร็จไปแล้วนะครับ สองชุด เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ นี่ นะครับ หน้าร้านก็ประมาณวันนี้ มีลิงอยู่ตัวนะครับ ลิงกระโดดอยู่นี่ ลูกค้าลูกค้าลูกชายลูกค้านะครับ วันนี้ก็โอเค นะครับ วันนี้เราก็ต้องลีลากันหน่อยนะครับ โอเค